ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของแม่น้องณดานะคะ ตามวันออกนะคะ ตามวันออกมาแบบด่วนๆนะคะ แม่น้องณดาฝันนะคะ ฝันว่าพ่อสมหวังนะคะ พ่อของเพิ่นในอดีตชาตินะคะ มาเขียนใส่ดินไห้นะคะฝันเมื่อคืนนี่นะคะ เขียนลงดินไห้แล้วเพิ่นบอกว่ามั่นใจงวดนี้มีเฮนะคะ แล้วก็หาข้าวกินนะคะเพิ่นบอกว่าถ้าเลขออกตอนเย็นๆให้แจกนมเด็กน้อย แล้วก็ให้ล่ำให้เบิงให้ฟ้อนล่ำให้เบิงนะคะเพิ่นมั่นใจงวดนี้มีเฮนะคะ จะเป็นโตใดนะคะ เขียนลงดินให้นะคะ จะเป็นโตใดให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่น้องณดานะคะ ตามวันออกงวดวันที่ 1 เมษายน 2567 นะคะ แป้งหวัดดีค่ะ
เออ จ้าสวัสดีจ้า
เป็นยังไงสำบายดีบ่
จ้าสบายดีจ้า
อันมื้อนี้เป็นมื้อเลขออกหน้าฝันเกี่ยวโตอยู่เมิดคืนแหม่
<laughs> เลขเขาแล้ว
บ่ เว้าว่าคนกิ้งลูกคือเว้าเป็นตาดีใจแท้
จ้า เอาพญายสมบังหัวพอถามแล้วได้เงินบ่โอ้ยเฮ้โลดเราอะ
เพิ่นมามื้อใดพ่อสมหวังมามื้อใด
อันเมื่อคืนนี่นอนเมื่อคืนนี่ข่อยอันรับรักตื่นเมื่อคืนนี่เพิ่นเลยมา เพิ่นเลยว่าอันไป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 ซื้อเลขไปเลขสิออกพุ่นน่ะ มันยังว่าเขาเฮเฮเฮกันน่ะเลขตัวอะไรเลขมึงซื้อเลขมึงเข้าแหละเพิ่นแล้วเพิ่นว่า
อืม บ่
จ้า
เพิ่นว่าเลขจะออกตัวใด
อันอีหยังล่ะ อันเพิ่นมาเขียนให้ เพิ่นมาเขียนให้คือเก่าไปจ้ะ
เพิ่นเขียนให้ตัวใดเพิ่นเขียนลงดินหรือเขียนใส่กระดาษ
เพิ่นเขียนลงดิน
เออเพิ่นเขียนลงดินตัวใด
ไอ้50กับ07หนูเห็นน่ะ
เพิ่นเขียนเรียงกันหรือว่าเขียนแยกกัน
เรียงกันเลยสี่ตัว
50แล้วก็07แม่นบ่
แม่นจ้ะ
อืมคันมันเฮาแยกนี่เฮาก็จะแยกได้50แม่นบ่
แม่นจ้ะ
แล้วก็07
แม่นจ้ะ
แล้วก็สิแม่น57เนาะ
จ้ะ
เพราะว่านาเคยเจอแล้วประโยคเลข4โตวนี่มันเป็นหัวเป็นท้ายมาใส่กันงวดนั้นน่ะ
มันเป็นหัวเป็นถ่ายแม่นจ้ะเรียงกันเลยเพิ่นแหละข่อยเลยถามมีเฮบ่เพิ่นว่าเอาเงินโลดเพิ่นว่าสินะ
อืม อืมเพิ่นบอกบ่ว่าเพิ่นเน้นตัวใด
อันแม่ยิ่งที่มานะเพิ่นน่ะมีแม่ยิ่งคนหนึ่งนะ
จ้า
อีหยังลูก อันมันมีแม่ยิ่งมานะคนหนึ่งนะเพิ่นบอกว่าอย่าลืมเด้ออันตัวนี้มันสิตกลงมาข้างล่างเพิ่นว่าได้
ตัวใดตกมาข้างล่าง
อันตัว 50น่ะตัว50มันสิตกมาข้างล่าง
อืม ผู้หญิงบอกว่าตกลงมาข้างล่าง
แม่นแม่นจ้ะ อันมันสิตกมาข้างล่างพุ่นว่านะแต่หนูก็บ่ได้ถามล่างบนเนาะเห็นเพิ่นเว้ากันเพิ่นเว้ากันสองคนอันคือพวกเมียนะเพิ่นเว้ากันนะ
อ
หนูก็นั่งฟัง
ืม
หนูนั่งหนูเพิ่นว่าหาเขามาหาเขามากินเขามันอิ่มก่อนเพิ่นว่า
อืม
หนูว่าจัดเลยเนาะจัดเลยเพิ่นว่าได้
เพิ่นบ่ได้บอกว่าเน้นตัวใดเนาะ
บ่จ้ะ
พ่อหวังเพิ่นมีแต่ว่ามีเฮแม่นบ่
มีเฮเพิ่นว่าขอได้เงินบ่ได้เงินข่อยว่าสิแหละเพิ่นถามข่อยถามว่าได้เงินบ่ได้เงินเพิ่นว่า
อื ม เขียนลงดินคือ
มีเฮบ่มีเฮบ่เฮเพิ่นว่าได
ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ฝันเวลาเท่าใด
โอ้ยประมาณตี 2ตี 3นี่แหละประมาณนี้แหละจ้ะ
อืม แต่ว่าผู้หญิงบอกว่าเลข50จะตกลงล่างแม่นบ่
อันไม่ยิ่งว่าอันหาศูนย์ตกลางเด้อเพิ่นว่ามันยิ่งอะนะแต่ว่าคอยก็บ่ได้มั่นใจมันยิ่งหรอกแต่ว่า
อ๋อหา
แต่ก็คิดมากเพราะมันตรงกับเลขอัน โทรศัพท์เพราะว่าในนั้นมันมีโทรศัพท์มีกากโทรศัพท์คอยอยู่หนังอยู่ในหนังกับเพิ่นสามคนไหมจ้ะ
เลขโทรศัพท์แม่น้องระดานี่จะเป็น
05
05เด้เนาะ
แม่นจ้ะ
ที่ว่าตอนไปซื้อโทรศัพท์ถ้าน่าจำบ่ผิดตั้งแต่เฮาปล่อยตั้งแต่ต่องวดแม่นบ่
อ๋อ แม่นจ้ะเพอเพิ่นตั้งเพิ่นนั่นยางมาเมื่อกี้เขาแล้วว่าเพิ่นสิไปแล้วเพิ่นหยิบโทรศัพท์ออกมาให้คอยไหมเป็นอันเป็นกับไอ้เป็นหน้าโทรศัพท์คอยเลยอ่ะ
อืม อืม บ่
เป็นกล่องโทรศัพท์ก็เลยเพิ่นว่าโอ้ยก็ว่าอุ้ย คอยเลยคิดว่าแสดงว่าเราต้องเจาะจงตัวนี้คอยว่าสิแหละ เพราะว่าลูกเคยได้ลูกเคยได้แบบนี้หนูอ่ะ
เออ สรุปว่าพ่อสมหวังเขียนลงดินให้นี่ฝันเมื่อคืนฝันวันออกนี่เนาะ เขียนเป็นเลข4โตคือ5007แม่นบ่
จ้ะ แม่แม่นจ้ะ
เฮาตัดอยู่นี่เฮาบ่ทันตัดแต่00
โอ้ยบ่ออกกับ00นะ
เอ้าเขียนลงก่อน
นำ
<laughs> ย่าน FC มาแล้ว 00แล้ว00หายไปไหน
บ่ 005ดอก 0 05มั่นใจเลยมักกับ07เนี่ย
น่าจะเขียนแต่ตรงๆเด้เขียน50กับ07เพราะว่าถ้าเขียนเลขกลับนี่มันจะกลายเป็นเลขหลาย
จ้ะ แม่นจะกลายเป็นหลายแม่นแม่นแต่ให้ FC เพิ่นนั่นให้
หลายโต
FC เพิ่นกลับเอา
ฝันเมื่อคืนนี่
แม่นจ้ะ
น้าแป้งฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าพ่อสมหวังมาพ่อหวังมาเขียนลงดินให้คือเก่าเขียนเป็นเลข 4โตคือ5007
แม่นจ้ะ จ้ะ
แล้วก็ ผู้หญิงมาบอกว่าเลข50ตกลงล่างแม่นบ่น่าเขียนถูกบ่
แม่นจ้ะ
แล้วก็น่าก็เลยตัดให้50 07กับ57กับ00 แต่ว่าแม่น้องระดามั่นใจเลข
จ้ะ
มั่นใจที่สุดคือ50หรือ05กะ
มักกะลิ้นหนึ่งมัก05หมดแล้วข่อยนี่แต่ว่ามันก็บ่แน่นอนเนาะแต่ว่า50 05ก็กลับนำเพราะว่า
อ๋อ
มันความมักเฮาซื่อ
จ้า มัก05 แม่เพิ่นหยังเพิ่นเป็นหยังคือเขียนเลขสี่ตัวหึ
บ่รู้คือกันว่าจ้ะเพิ่นเขียนแสนดินแหมแต่ว่าในความฝันน่ะเขียนเพิ่นเขียนอยู่แต่ว่าเขียนอยู่อันเพิ่นก็เขียนอยู่ใต้หลังบ้านข่อยนี่แหละ
อืม
เขียนต่อข่อยถามข่อยก็ถามว่าเป็นหยังคือต่อบ่ต้องถามเพิ่นว่าบ่ต้องถามเพิ่นว่าซื้อเอาโลดเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นบ่ให้ถาม
แม่นหนูถามแล้วเพิ่นว่าซื้อเอาโลดกินข้าวกินให้มันอิ่มเพิ่นว่าอันคำเลขเข้าเลยอันมีขอแม่ได้เพิ่นว่า
ขอแม่หยัง
ให้ข่อยลำกันอีกหน่อยสามคนเพิ่นว่าฟ้อนฟ้อนเล่นนี้เลยเพิ่นว่าได้
โอ้คนกิ้งลูก
ข่อยเรียกว่าโอ้สิฟ้อนนะคันแล้วมันเข้าโลดเพิ่นว่าให้มีเหตุแต่ข้างล่างบ่โลดเพิ่นว่าจังซี่
อืมอืมเพิ่นนั่น
ให้มีเหตุตั้งแต่ข้างล่างเลยเด้อเพิ่นว่าให้ FC ข่อยถือตั้งแต่ข้างล่างบ่เลยค่ะแล้วข้างบนเขาจังอัน
จังไปรุ่นอีกมันบ่
เขาจังรุ่นอีกที่นึงเขาว่าจังซี่
เพิ่นบ่
ว่าได้ให้ได้แต่ต้องรับปากได้เพิ่นว่าได้เพิ่นว่า
ถ้าได้แล้วให้รับปากให้ล่ำมันบ่
ให้ลำเลยแล้วลำเลยว่าฟอดในตารางโลดเพิ่นว่าใต้ทุนบ้านเลยเพิ่นว่าได้
อ๋อล่ำใต้ถุนบ้านเลขบ้านตัวใดก็หึ
07เพิ่นว่า
เลขบ้าน0
07กับ83
07กับ83เนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อเพิ่นว่าคัน
แต่ว่ามีอันมีเพิ่นได้โทรมา FC บอกเพิ่นว่ามีลงให้หมดเลยของแม่น้องดาซื้อทุกตัวเพิ่นว่า
อืมอืมอ๋อเพิ่นคือว่าคันเลขเข้าแล้วให้ล่ำสามคนให้ล่ำอยู่ใต้ถุนบ้าน
เพิ่นบ่เคยเห็นข่อยฟ้อนข่อยลำเพิ่นว่า
อ๋ออ๋ออยากเห็น อยากเห็น
จ้ะ
สรุปว่าแม่น้องระดามัก05แต่ว่าเลขพ่อสม
กับอันนั้นกับอันซื้อถ้าแจกเด็กแจกกันแจกน้ำเด็กน้อยเพิ่นว่าแจกน้ำเด็กน้อยให้พ่อเลยเด้อเพิ่นว่านะ
อ๋ออ๋อเพิ่นว่าคันถือเลขค่ะเลขเข้าเนี่ยให้แจกน้ำเด็กน้อย
แม่นแม่นจ้ะ
อืม
ข่อยว่าโอ้ยจัดไปข่อยว่าบ่ยากข่อยว่าปล่อยมันเข้าแต่ว่าต้องมีเหตุแต่ข้างล่างข่อยว่าสิ
เพิ่นก็สิสงสารเด็กน้อยเนาะตอนมื้อหน้าไปก็เด็กน้อยหลาย เด็กน้อย แม่หนึ่งมีสี่คนห้าคนที่ว่ามันบ่มีพอ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวหน้าก็สิฝากไปทำบุญนำอยู่เด้อ
จ้าขอให้เฮงเฮงรวยๆ FC ก็ขอให้มีโชคมีลาภมื้อนี้มื้อรวย
ก็สรุปไปแล้วเลขก็ย้ำอยู่แค่โตเก่าเด้อเนาะเลขว่าหลายโต
แม่นแม่นจ้ะบ่มีบ่ได้เปลี่ยนเลย
บ่ได้มีเปลี่ยนแปลงอีหยังกับเพิ่นเขียนเพิ่นว่า
แม่นจ้ะ
เพิ่นมั่นใจว่ามีเฮแม่นบ่
มีเฮเพิ่นว่ามีเฮรับเงินเลยเพิ่นว่าสินะ
อืม
รับเงินเลยเพิ่นว่าเพิ่นว่าเขาเจ้าบ่ได้เจ้าเจ้าเพิ่นว่า
เพิ่นบ่ได้มั่นใจว่าเป็นบนหรือเป็นล่างบ่ได้บอก
บ่เพิ่นบ่ได้บอกบนบอกล่างมีแต่หนูถามว่าเอ้าคือมีสี่ตัวบ่ต้องถามเพิ่นว่า
อืมบ่ให้ถามอีก
บ่ต้องถามเพิ่นว่าเว้าครึ่งครั้งใส่เฮาแม่บ่ต้องถามเพิ่นว่า
อืมอืมเพิ่นว่าคันถูกนี่ให้ล่ำให้แม่นบ่
แม่นแล้วก็แจกนมแจกนมเล็กน้อยเด้อนางเด้อเพิ่นว่านะ
แจกเงินเด็กน้อย
เออแจกบ่แจกน้ำแจกหยังเด็กน้อย
อ๋อแจกน้ำเด็กน้อย
จ้า
อ้าวขอบคุณแม่น้องระดาหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมื้อนี้เป็นมื้อเลขออกให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่น้องระดานะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
<laughs> ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่น้องณดาตามวันออกนะคะ เช้าวันที่ 1 เมษายน 2567 นะคะ เพิ่นกับฝันเมื่อคืนนี่นะคะฝันสดสดร้อนๆนะคะฝันว่าพ่อสมหวังนะคะ พ่อหวังหรือพ่อสมหวังเนี่ยนะคะ มาเขียนลงดินให้คือเก้านะคะ งวดนั้นเพิ่นก็เขียนลงดินให้แบบนี้นะคะ เลขก็ออกอยู่ในนี่นะคะงวดนี้เพิ่นเขียนให้50 07นะคะ เขียนเลี่ยงกันนะคะ เพิ่นก็บ่ให้ถามนะคะนนทิยาก็ได้ตัด50กับ07นะคะ กับ57กับ00นะคะ ส่วนแม่น้องระดาเพิ่นบอกว่าเลขอยู่ในนี่เพิ่นมัก05นะคะ เพิ่นบอกว่าตรงกันกับเลขโทรศัพท์ที่เพิ่นซื้อโทรศัพท์ตั้งแต่ต่องวดนะคะ กับเลขร้อยมากับตัวเดียวกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล บางเจ้าบางสำนักอาจจะซื้อบ่ได้นะคะจ่ายเครื่องเดียวนะคะ เพิ่นมั่นใจนะคะว่าเลขเขาเพิ่นบอกว่าเลขมีเฮนะคะ ตอนเย็นๆมีเฮนะคะ จะเฮโตใดจะออกโตใดนะคะเฮาก็มาลุ้นน้ำกันตอนเย็นๆนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของแม่น้องณดานะคะงวดวันที่ 1 เมษายน 2567 นะคะ